วันนี้สายลมนำเสนอคันนี้เลยค่ะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบสี่ กับราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท เดี๋ยวสายลมพาชมว่าคันนี้จะเหมาะกับท่านผู้ชมแค่ไหน เชิญชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ มาพร้อมกับอากาศเย็นสบายนะคะ กับลมอ่อนๆนะคะ แดดก็อ่อนๆเหมือนกัน อ่อนๆยังไง เย็นสบายนะคะ ลมไม่แรง ลมพอดีพอดี อ้าว มาพร้อมกับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ โฉมนี้ท่านผู้ชมขานานๆจะเข้ามาสักครั้งหนึ่ง พอเข้ามาแล้วลูกค้าก็จองกันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ โดยเฉพาะสีนี้นะคะ ครั้งที่แล้วสายลมรีวิวไปเป็นสีเทาเข้มเนาะ มีสเกิร์ต แต่คันนี้นะคะ เป็นสีเทาอ่อนนะคะท่านผู้ชม เป็นรุ่นนี้นะคะ โฉมนี้นี่หายากมากนะคะ และที่สำคัญราคาประหยัดด้วยผ่อนก็สบายนะคะ อ้าว เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะแจ่มแจ๋วแค่ไหนคะท่านผู้ชม นะคะ เดิมแค่ไหน อ่ะ พาท่านผู้ชมดู โชว์สักหน่อยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมความเดิมของรถนะคะ อืมนะคะ ขัดเคลือบแก้วเคลือบเงาให้เรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชม ไหมคะ อ่า นี่ฝั่งนี้ด้วยน้องทัศน์ ความเดิมของรถ เห็นไหมคะ อ่า ไล่ขึ้นมาข้างบนเลยท่านผู้ชม เห็นไหม นี่นะคะท่านผู้ชม เครื่องนะคะ สี่สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ แปดสิบหก แรงม้า ประหยัดน้ำมันค่ะท่านผู้ชม ประหยัดทั้งน้ำมัน แล้วก็ประหยัดทั้งค่างวดนะคะ ที่สำคัญไม่แพงค่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมนะคะ ว่าภายในจะแจ่มแค่ไหนนะคะ ผู้ชมคะตรงกระจกมองข้างนะคะ สีบอลเทากับสีดำด้านเก๋ไก๋เข้ากันมากเห็นไหมคะ กลมกลืนมากนะคะ สีทุกสีแมทกันอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมภายในท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ดูนะคะ เบาะสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มเห็นไหมคะท่านผู้ชม แจ่มมากนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าของรักษาดีมากนะคะ ไม่ช้ำเลยภายในท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหมอ่า มีแอร์แบ็กคู่นะ เพราะเป็นรุ่นตัว E เห็นไหมคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายสบายใจด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะบอกว่าค่างวดเท่าไหร่ จะบอกว่าสอสายลม เมื่อไหร่จะบอก เดี๋ยวค่อยบอกค่ะ ชมก่อนว่ามันจะแจ่มแค่ไหนอะนะคะ สะอาด นี่ท่านผู้ชม ตรงฝ้าเพดานเห็นไหมคะ ไม่มีรอยอะไรเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่มีริ้วรอยอะไรเลย ไม่ได้ขูดขีดอะไรเลยเห็นไหมคะ เดิมจริงๆค่ะท่านผู้ชม กว้างด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะ พับได้เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม โชว์โชว์พับได้หน่อยนะคะ เผื่อท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านๆมาเนาะ อ่า นี่ไง พับได้นะคะ หกสิบ สี่สิบ อืม โชว์พับให้ดูนะคะ โอเค เผื่อขนของเยอะอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวสายลมพาชมด้านหลัง ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะเก๋มากเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหม YARIS ตัว E นะคะ รูปทรงของเขาออกแนวเก๋ไก๋ด้วยเห็นไหมคะท่านผู้ชม เก๋ไก๋ไม่พอกว้างด้วย อ่ะ ดูเห็นไหมคะ สปริงนะคะ โอเค อุปกรณ์ครบค่ะท่านผู้ชม ที่ใส่แม่ลงแม่แรงเห็นไหมคะเนี่ย อ่ะ ยางอะไหล่ครบค่ะท่านผู้ชมใหม่มาก นะคะ บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะแข็งแรงทั้งยางทั้งล้อนะคะท่านผู้ชม โอเค อ่ะ มาดูยางนะคะ ใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ อืม เห็นไหมคะ ใช้ได้อีก สองสาม ปีเลยนะคะท่านผู้ชม โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะซูมนี่ข้างๆเห็นไหม แนวเขาเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม กระทัดรัดนะคะ รถห้าประตูนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันหน่อยค่ะท่านผู้ชม โฉมนี้ลูกค้าหาเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ทักมาในเพจร้านก็เยอะนะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะท่านผู้ชม เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด กิโล เดิมๆเลยค่ะ รถไม่เคยใช้งานเลย อ้าว เดี๋ยวสายลมพาสตาร์ทดู อ่า นี่คะท่านผู้ชม เปิดแอร์เบอร์แรงไม่ได้ค่ะ หนาว เห็นไหมคะ เกียร์ออโต้หัวเกียร์ไม่ช้ำ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเดิมๆ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม พวงมาลัยเขาเห็นไหมคะ ไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยอะไรเลย เห็นไหมคะ อ่า โอเค เลขไมล์น้อยมากค่ะท่านผู้ชม นี่กุญแจเขานะคะ กุญแจ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวจะบอกราคาค่ะท่านผู้ชม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็เก๋เห็นไหม ลายตรงเนี้ยข้างประตูเห็นไหมคะ เก๋มาก อืม โอเค TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สามแส สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม เริ่มต้นผ่อนที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ไม่ใช่ว่าโทรมาหาสายลมแล้วต้องซื้อรถอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม โทรมาปรึกษาเรื่องเอกสาร เรื่องติดแบบนั้นแบบนี้ซื้อได้ไหมอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม มีดอกเบี้ยพิเศษอะไรบ้างนะคะ มีไฟแนนซ์อะไรบ้างโทรสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ